ไหมลูกเอาไหม
82โอ้โห ชัดแจ๋วเลย เรามาเจอ นกน่ารักชื่ออะไรครับนี่นกเนี่ย
ถุงทอง
ถุงทอง เอ๊ะถุงทองนี่คุ้นๆนะนี่ พูดได้ไหมลูก
พูดได้แต่เราฟังไม่รู้เรื่อง
เลขออกอะไรลูก น้องถุงทอง
<laughs> เขาพูดภาษานก
น้องถุงทองเลขออกอะไรลูก
ครับสวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ
เดี๋ ยวมีอะไรจะให้เล่นเดี๋ยวไปเอาธูปมาให้จับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับยังลูก คัรับ
บสวัสดีครับ
นั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย4 5 6 7
นับไปให้เป็นร้อย
8เอ้า8เอ้า8 8 8เอ้า เป็นยังไง เป็นยังไง 3 4 5 6 7 8เอ้าเอ้า
โอ้สวัสดีครับใหญ่แล้วสวัสดีครับ
เอ้า เป็นไปได้ เป็นไปได้เห็นไหมแน่คุณพี่บอกว่านับไปเถอะเป็นร้อยว่ะ8ปุ๊บหยุดทันทีแล้วก็บอกว่า8ด้วย เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวไปจับเอาเด็กทูบมาก่อน
ถุงทองนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเราจะให้นกน้องถุงทอง หยิบ ทูบให้สักอัน
แปดมาไหมลูกแปดมาไหม
เอา
มาไหม
มาดูอ่ะถือ
รูปลูก
เองไหมครับ
ลูก
มาวินาทีสำคัญ น้องถุงทองโอ้ทำไมใหญ่กว่าตัวอยู่
เอาไหม
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาหน่อยนะหยิบอันนึงลูกหยิบอันนึง
อีกนึงอีกนึง
หยิบทูบไปหน่อยลูก
กี่ขวบแล้วครับนี่
3ครับ
3 ขวบแล้วเนาะ
มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บินแล้วโอ้มา
อันนี้อะไรเบิร์ดเลิฟบ่หรือไม่ใช่นี่
เป็น sun conure
ซันคนนัว
ฟันฟัน
นี่มาลูกไหม
อ๋อมันจะมาอยู่ที่พ่อเหรอลูก โอ้โหถ่ายรูป
เอ้า
เอา
ให้หน่อย
โอ้ยโทรศัพท์ตกนะมาถือไว้ก่อนก็ได้
จิกคอ
ถือไว้ก่อนก็ได้
ได้นกเฉยเลยเรา
ได้นกเฉย
เอาแล้วเอาแล้วเอา ลองนี้อ่ะ
เอาจับหน่อยลูกจับหน่อยเร็วจับหน่อย จับหน่อยเร็วเขาไปไหนแล้ว
ยังไม่เคยสอนให้จับแอบ
อ๋อยังไม่เคยสอนให้จับเนาะ
มา
มาลูกมานี่มาโอ้ย
ไปลูกไป
น้องถุงทองจะให้โชคหรือเปล่า
เอาลอง
ไม่เอา
เดี๋ยว
หนีหนีหนี
ที่พ่ออ๋อแล้วลูก
แล้วองค์ปู่ย่าทางไหนเนี่ย
อืม
อะไรนะครับ
องค์ปู่ย่าที่ไหน
ไม่ให้เกาะง่าย
ตรงไหน
เอาแล้ว
ด้านหน้านี่ครับด้านหน้าตรงนี้
จะกินอะไรนั่น
กินอะไรเอ่ย
แทะละแทะละ
แค่
เห็นไหม
แทะละแทะละ
โอ
อ๋อ้
ครับ
แสดงว่าคนนี้จะได้โชค
ใช่สาธุเงินล้าน
เอามา
ไปลูกไป
รู้จักเขาเลย
ไปลูกไป
รู้จักเหรอ มาลูกมา
เอา
ไม่ยอมไม่ยอม
ให้พ่อจับเลย
ไม่ยอม
เอา
ไม่ยอม
ไม่
ไม่เอาเลย
ไม่ยอม
กลัวมันใหญ่เกินมันใหญ่เกิน
กลัวด้วย เอา
มันใหญ่
คัดมารักษามันใส่มือ
เขาเคย
เอาว่ากำไปสัก2-3กัน
แต่
มันถาดใหญ่เขากลัว
เอา
พ่อเอาให้ละ
เห็นไหม ไหม ไม่เอาไม่ค่อยกับของแปลกเท่าไหร่
อ๋อ
กระดาษดีไหม
นี่มา
มาไปเอากระดาษมากัน มีกระดาษก็มี
น้องขุนทอง
เอา
ทองเอาไหมลูก
น้องถุงทอง
หยิบหน่อยหยิบหน่อยหยิบหน่อย
สักสามสักสามสักสามใบ สามตัวสามตัว
สามใบลูกสามใบลูก
สามตัวสามตัวเลยั
คร บ
กัดคอ
ไม่ค่อย
กลัวกลัว
ไม่ค่อยคาบของแปลก
ไม่ค่อยกล้า
อ๋อ
ใส่มือได้พอใส่มือใส่มือ
ถ่ายคลิปบ่ได้แล้วเนี่ย
ใส่มือ มองแล้วมองแล้ว แค่เขี่ยวลงมาก็ได้ลูก เขี่ยลงมาสักตัว
กลัวหันหน้านี้
ยังดูอยู่นะ
เออ
อ่าเนี่ย
ของเพื่อน
หันหน้าหนีเลย
มันบินมาหาอยู่บ้านใส่กรงไว้อยู่ หวยเราประจำเลยนะ
อ๋อ
สามตัวข้างบนก็ถูก
แต่นกพวกนี้ถ้าหลุดไปแล้วเขาหากินเองไม่เป็นเขาจะเข้าหาคน
อ่ะพอ
ไม่เอาจริงเลย
กลัวไม่เอาเขาไม่
ไม่เอา
ขุนทองขุนทอง
ค่อยนั่นกับของแปลก
ขุนทอง
แต่ว่านะมีสัญญาณบอกมาแล้วนะ
อ๋อ
พยักหน้า8 ครั้งแล้วก็บอก8
แปดครั้ง
8โอ้มี
แล้วเมื่อกี้ถามว่าออกไหมออกเลยนะ
เฮ ออกเลยเนี่ย
อืม
ๆเลขอาจารย์เลยแหละ88นี่
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
หยิบสิหยิบ
เอาสิ
ซื้ออะไรก็ได้ของมีแปดเลย
เร็วเอาหน่อยจะได้กลับบ้านแล้วเร็ว
เอาเร็วหยิบเร็ว
หยิบลูกหยิบหยิบ
เอาเอาลูกไป
ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
ทำอะไร
หยิบลูกหยิบ
จะมันเลืองตาเลย
ทำเรืองตาดูเลย
มองเฉยๆเร็วเร็วเร็วเขารอ
พ่อเอาอะไรให้หนูเนี่ย
ขนมขนมขนมไม่ได้
ดูเลขกันอยู่ลูก
ขนมขนม
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอาหาร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เอาไหม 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 เอาไหม
เอาบอกเลขก็ได้ไหม
เอาไหม
เลขออกแล้ว
ฮะ
ตื่นเลยคนนี้
ไม่เอา
ไม่เอาเลยตื่นเลยเอาพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอานะครับก็น้องถุงเงินไม่ยอมจับเนาะแต่อาจจะตื่นคนอ้าวขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตื่นกล้องตื่นกล้อง
ฮะ
อืม
วันนี้
วันนี้ชอบตัวไหนคะคุณพี่
อ๋อ <laughs> วันนี้เหรอ วันนี้เหรอถามน้องเนี่ย
คอหลุดแน่วันนี้คอหลุดแน่วันนี้
<laughs>
แปดมาไหมแปดมาไหม
อืม
นั่น
แต่เลขไม่มีแล้ว895
ดูชอบใหญ่เลยชอบใหญ่
895 นี่คือเลขชอบเลยใช่ไหมคะ
เลขชอบเลขได้
อ้าว เลขอยู่วัดนะ
โอ
มาจาก
้ 895
ได้มาจากวัดหนองแวงขอนแก่น
โอ้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่บ้านก็ได้
เอาเข้ามาใกล้ๆนะพี่เอา
อืม
มันหนีเนี่ย
195
อืม
อยู่วัดนะยกเสาไอ
เอาไหม
เอา
ไหม
เสาอยู่วัดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นโชค
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอันนี้ตรงนี้
เป็น 195
เขายังไม่เคยคาบของแปลกๆที่เป็นที่ไม่ใช่อาหารเลยไม่เคย
นี่
ให้โชคหน่อยค่ะให้โชคหน่อยค่ะ
ใบเดียวลูกใบเขี่ยทิ้งก็ได้ลูกเขี่ยทิ้ง
เดี๋ยวกลับไปต้องไปสอนนะ
เขี่ยทิ้งก็ได้ลูกเขี่ยทิ้ง
นะคะ ทำไมจึงอายนะคะ
เอาพ่อจับก็ได้แทนอ่ะเจ้าของนกจับแทนก็ได้อ่ะ สามใบ
สามใบ
สามใบเลย
ไหมเอาไหม
เออ
เออไม่ใช่ต้องทีละใบดิเนาะเพราะว่ามันมีชุดเดียวเอาเปิดดูใบแรกก่อน
ใช่มันต้องคืน
ใช่มันต้องคืนมันต้องคืน
เนี่ยน้องมีเนี่ยหึ
สอง
สอง
สองเอาไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ป่ะ
สอง ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ป่ะลูกใช่ไหม
สองคนจับแทน <laughs> เอาให้เจ้าของจับแทนเอา
น้องไม่ยอมเล่นด้วย
ฟึบ
คนเยอะ
สอง
น้องไม่ยอมเล่นด้วย
จับตัวเดิมแล้วไหม
อ่า
เอาเดิมเอาไหม <laughs> ไม่ได้แล้วแบบนี้
พี่ออต้องเขย่าเขย่า
เอา
มันไม่อยู่ถังนี่
ตัวเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาปิงปองเลยไหม
ไปเอาปิงปองนี่ก่อน
เออ
ไปก่อนไอ หรือว่าจะชอบปิงปอง
เอาปิงปองนะคะทุกคน
ปรับเสียงไหม
<laughs> ชอบเสียงไหม ไม่เอาละขนาดเล็กก็
แมว
จะกลัวของ
ยังไม่เอาเลย
เงินคน
แปลก
เฟิบ
ไม่มีเลข
ไม่มีเลขเอาแล้วไม่มีเลขไม่มีเลข
นะนี่ อุ้ยแปด
แปด เอาแล้วแปดแปดแปด
แปด แปด
หันมาทางนี้
แปดเอา
คุณพ่อน้องถุงทองนะจับได้แปด
อีกสองลูก ออกไหมลูกออกไหมน้องถุงทองออกไหมลูก ออก
เอาไหน เอาไหน
จับ
เอาไหน
แปด
คุณพ่อคนจับค่ะ
เอาไหน
แปดมาแน่
แปดแล้วก็
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
แปด
นี่
แปด
ฮะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จี๊ด
แน่นอนเลย
ตกใจ
เอาแล้วออกออก
หนูชอบมากเลยนะเลขนี้น่ะ
แปดแปด
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันอุ้ยเด็กน้อยตกใจเลยเอาไปทำไม
ฮะ เอา
ไม่จะร้องอย่างเงี้ยคุณนะ
อาจารย์บอกแล้ว8มา
8 3ตรงเลขทูบเลย
ตัว
เฮ้ย
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
ที่สามไม่มีละ
เฮ้ย
ไม่มี
สองโอ้ยเมื่อกี้ก็สองเอ้า 8 3 2สุดยอด
8 3
ออกไหมถุงทอง
ก็ตัดเล่นก็ 82 83อะเนาะ
ออกไหม
ออกแน่นอน
เหมือน เลขอาจารย์82
8 2 3
2 2 2 นี่จะมาแน่
8 3 2
ตรงก็เลขทูบอีกต่างหากตรงก็เลขปล่อยอีกเอา
ถุงทองก็ร้องลั่นเลยนะคะนั่น
เอา
ครับ
แปด
นั่นน่ะ
ออกออก ออก
แปด
เอาเปล่า
แปดเหรอ
หยิบเปล่า
เอาไหมลูกเอาไหม
พอมา
8 2
8 2โอ้โห ชัดแจ๋วเลย
ชัดเลย8 2
โอ้ยนอน
โอ้โห
8 2
เอาย้ำอีกทีลูกย้ำอีกที
ครับ
ไปเถอะครบแปดแล้ว
ยังเลย
มาทีหลัง
อ่า
เป็ด
อ่ะคือร่องใหญ่เลยเมื่อกี
แปดอะไรครับได้ยินว่าไง
้ไม่ร่องเนาะ
แปด
แปดอะไรเอามาอีกทีได้ไหม
เออพอจับลูกปิงปองเสร็จแล้วร่องใหญ่เลย
แปดอะไรนะ
แปลกเนาะ อืม เอาไว้เอาอะไรไว้เอาอะไร
ฟังอยู่ ถามครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยแปดอะไร
ชัดเลยนะคะเมื่อกี้
ชัดแจ๋วเลย
อืม
อืม
ทำคอยัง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 
อ๋อ
ฟังเสียงเปล่า
ฟังเสียงแล้วฟังเสียงแล้ว
ฟัง
ได้ยินเสียงพ่อบอก82ก็82 82
จริง
82นั่น
นั่น
82
อืม
82แน่
จะหัก
อืม เสียงใคร
เชื่อเปิดว่า
แน่นอน
ราคาน้องเท่าไหร่เนี่ย
88
จากฟาร์มก็บางที่ก็2,000 2,500
2,800
2,800
2,500 ถึง 2,800
2,800 เนาะ
2,500 2,800เอาขอบคุณมากครับขอบคุณน้อง
ครับ
ถุงเงินถุงทองนะครับอ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับคุณพ่อเอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับยัง
ย้ำท้ายคลิปอีก
ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุ
พยักหน้าใหญ่เลย
ับ
ณครับโอ้น่ารักเนาะ
ครับนะฮะน้องก็
แปดสาม
ร้องนะคะเป็นเสียงเลยนะคะเมื่อกี้หลังจากพ่อ
ตัวใหญ่กว่าลูกไก่
คือคนบอก
จับปิงปองได้
สักหน่อยนะคะทุกคน
คุณแม่ได้ยิน
<laughs>
น้องย้ำแปดมานะ
ว่าเลขอะไรคะเมื่อกี้
882
แม่82 ชัดๆเลยใช่ไหม
แปดสองสองนะคะ
เอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ
นะคะ
แปด
มาแน่งวดนี้ 82
นะคะ นะคะ